3 4เอาเริ่ม
สวัสดีครับนี่การเขียนแบบก่อสร้างของปวส2/1นะครับ เป็นสมาชิกทั้งหมด 19 คนนะครับ นี่คือโมเดลบ้านทั้งหมดเลยนะครับ โมเดลบ้านตัวที่หนึ่งนี่คือ
ยกให้ยกให้
ศูนย์พัฒนาชุมชนครับ ที่มือแรงงาน ของ นายอธิรัตน์ครับ ของคุณอธิรัตน์ครับ
หลักครับ หลัก
นี่ของคุณ ชัยวัฒน์แก้วยอดนะครับ สนามฟุตบอลฟุตซอล
บอลที่ อบตใส่ใจ
นี่สนามฟุตซอลเหมือนกันนะครับฟุตซอลหญ้าเทียมนะครับ ของคุณสุทธิพรนนท์ศิริ นี่คืออาคารอเนกประสงค์นะครับ ของ สวัสดิ์ชัยบุญยวงศ์นะครับ
กูบอกลากูบอกลา
นี่โครงการ
มึงกินเลือเป๊ะ
โครงการอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับของกรกฎหนูชัยแก้วครับ
บอกลา
ไอ้นี้ กองทุนหมู่บ้านครับของ นรินทร์แก้วทอง นี่ของ คุณ จิรศักดิ์จุลักษณ์นะครับ
มองกล้องครับมองกล้องด้วย มองกล้องเลย
นี่ โรงเรียนจริยธรรมของอิสลามของ สมศักดิ์ลามาครับ นี่ของสุภกิจทองเพ็งนะครับ ลานอเนกประสงค์ของ อุดมศักดิ์ตั้งคำ นี่ของคุณอุดม ณัฐศักดิ์ แก้ว นี่ของ ห้องสมุดของ คุณสมบูรณ์เวลาดีครับ นี่ กองทุนหมู่บ้านของ สมชายชาญน้ำ นี่ของกับผมเองครับ เป็น นี่หอนาฬิกาของคุณ ธาราธรธาราอุดม นี่ของคุณ พานุพงษ์ไหวพริบ ห้องสมุดของการเรียนรู้นี่ก็คือห้องสมุดของ มนตรีหวังสุขนั่นเป็นห้องน้ำสาธารณสุขของ รัตพรจันทิชน อันนี้ครับ เป็น ของประธานปวส2เองครับ บ้าน2ชั้น 4ห้องนอน 5ห้องน้ำครับ
เต้น
ห้องน้ำ